ครับ สวัสดีครับ
พอดีเมื่อกี้โทรศัพท์มันค้าง
โอ้ ผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยไอ้สายเข้าด้วย ผมนึกว่าแต่มีอะไรเงียบเลยสะกิดหาว่างี้นะ
<laughs> ก็เลยว่า เออ พี่ยอดเซียนบุรีรัมย์เลขวิ่งเข้าเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
เข้า ผมก็บ่ได้เบิ่งเลย
เลขวิ่งแต่ว่าค่ะ วิ่งล่าง เลขวิ่งล่าง 5 ค่ะพี่ยอด แต่ว่าไปเข้าบนเนาะ ค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับ
พี่ยอดให้ 50 มา ก็เป็น จะเป็น 30 มัน 530 ค่ะพี่ยอดเนี่ย
ครับ เสียดายจัง โอ้ ไม่น่าเลย มีคนให้เข้าบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีคนให้เข้าตรงๆ เลยค่ะพี่ ข้างล่าง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็มีคนให้เข้าตรงอยู่เนาะ
ครับ
จ้ะ
กี่คนครับ กี่สำนักล่ะ
อ๋อ ก็มีของพี่เซียนขาเนาะ เพิ่นให้อัน 62 ค่ะ 62 ล่างเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เข้าอยู่
ครับ
แล้วก็ของแม่สถาพรนั่นเพิ่นก็ให้สามตัว ให้สามตัว เพิ่นให้ไปตัดออกเนาะ เพิ่นให้ 612 เพิ่นว่าให้ไปตัดเอาเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็เลขเก่าเพิ่นก็ 3013 เนาะ
ครับ
บัดนี้ไปตัดมันก็ 30 อย่างจั่งซี้ 3013 อย่างเขาก็ตัดไปเนาะ อันนั้น เพราะว่าคันตัดให้มันหลายนะ ก็เลยให้เอฟซีเพิ่นไปตัดเอาเองค่ะพี่
ไอ้ 30 นี่ผมนึกอยู่ว่ามันต้องเอาออกงวดไหนก็ได้ เพราะว่าไอ้เลขนายกเรื่องมันน่ะ
<laughs> มันต้องบ่ไปเว้าถึงเพิ่นดอก <laughs> เดี๋ยวไปพาดพิงเนาะพี่เนาะ <laughs> มาอยู่เรื่อย 30 นี่มาอยู่เรื่อยเนาะ โอ้ย
ครับ นั่นแหละ
เอาสิ เรื่องอย่างพี่ยอด ซื้อ 30 มันทุกงวดโลดพี่
ครับ
มองมันแล้วซะ ฮะ
ครับ ได้พร้อมหรือยังครับ
<laughs> อันเดียวเด้อกำลังเตรียมตัว <laughs> ว่าแบบตลกนะพี่ยอดเนาะ
ครับ
เอา
ไม่ใช่อะไรหรอก ผิดถูกก็แล้วแต่เรื่องนี้เนาะ แต่ว่าอยากจะให้ออกก่อนเขาเลย มันได้เปรียบ เพราะว่าออกหลังนี่ก็จะว่าเอากันบ้านเขาอีกเลย
ค่ะ งวดนี้มันออกวันไหนก่อน วันที่ 31
วันจันทร์ 31 วันจันทร์ครับ
อ๋อ 31 กรกฎาเนาะพี่เนาะ งวดนี้เนาะ
ครับ
เอา งวดนี้ 31 เด้อค่ะ บัดนี้อยู่ในเดือนเดียวกัน งวดนี้ออกสามงวด งวดนี้ออกสามงวดเด้อ เดี๋ยวเด้อ เขียนก่อน
ครับ วันที่ 1 วันเข้าพรรษาแล้วมั้งครับ
แม่นอยู่ค่ะ เข้าพรรษาแล้ว บางคนเพิ่นก็สิไปถือศีลเนาะ ปฏิบัติธรรมอะค่ะ พี่ยอด
ครับ
พี่ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
พี่ยอดค่ะ เลขคำนวณกับของพี่ยอดนี่ ออกปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
เซียนบุรีรัมย์ค่ะ งวดที่แล้วของพี่ยอดก็เข้าอยู่ดิ
เข้าวิ่งล่าง วิ่ง 5 <laughs> ออกบน
ค่ะ เดี๋ยวเด้อ เขียนบ่เบิดแล้วล่ะ เอ้า ต่อลำข้างล่างเนาะพี่ยอดเนาะ พี่ยอดเซียนเขียนตัวใหญ่ ย่านเอฟซีอ่านบ่ออก เซียนบุรีรัมย์
ครับ ครับ แต่หวยลาวพรุ่งนี้อาจจะมีสิทธิ์เข้าถูกอีกเลย
หวยลาวเหรอ
ครับ ไอ้ตอนวันศุกร์เมื่อกี้ก็เข้าล่างเต็มๆ เนี่ย 25 นะ
เออ ใช่เนาะ 25 เนาะ
ครับ แต่วันจันทร์อาจจะเข้าอีก
ค่ะ
พรุ่งนี้
เอา พี่ยอดวิ่งตัวใดคะพี่ยอด บนล่างนะเนาะ วิ่งบนหรือวิ่งล่างพี่ยอด
รัฐบาลไทยครับ วันที่ 31 กรกฎาคม
จ้ะ
ปี พ.ศ. 2566 ครับ
ค่ะ
วิ่งบน 0 เม็ดเดียวครับ
0 เม็ดเดียว บนบ่คะพี่
ครับ วิ่ง 4 ครับ วิ่ง 4 เม็ดเดียว
วิ่งบน วิ่งบนก่อนค่ะ บน
ครับ ครับ วิ่ง 4 ครับ
4 ตัวเดียวค่ะ
ครับ แล้วก็วิ่งล่าง 2 ตัวเดียวครับ
วิ่งล่างหน่อยนะ วิ่งล่าง 2 ตัวเดียวค่ะ
ครับ ทีนี้จับคู่สามตัวบนครับ
2 เด้อค่ะ นี่เลข 2 จับคู่สามตัวบนค่ะ
349 ครับ
349 ค่ะ
349 แล้วก็ 147 ครับ
147 ค่ะ
ครับ วงกลมมาเลยครับ 349 147 ครับ
อ๋อ ตัวเน้น ตัวเน้น เน้นสองตัวเลยนะคะพี่
ครับ 349 147 เน้นไปเลยครับ
ค่ะ
ครับ ทีนี้มีตัวกันอยู่สองหางครับ 012
กัน
ครับ
ตัวกัน 012 ค่ะ
แล้วก็ 312
แล้วก็ 312 ค่ะ
ครับ ทีนี้จับคู่สองตัวบนล่างครับ ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างครับ
ค่ะ
ครับ 49 47
49 ค่ะ แล้วก็
แล้วก็ 47 ครับ
47 ค่ะ
ครับ วงกลมไว้เลยครับ ตัวเด่นครับ เน้น
เน้นอะไรคะพี่
49 47 ครับ
ก็มีอยู่สองตัวเนาะค่ะเนาะ เอา
อ๋อ เดี๋ยวมีไอ้ตัวกันอีก
อ๋อ ค่ะ
อีกสองหางครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวกัน 12 00 ครับ
ตัวกันก็มี 12 บ่ค่ะ
ครับ 00
12 แล้วก็ 00 ค่ะ
ครับ ไอ้ตัวเน้นก็มี 49 47 ทีนี้พิเศษล่างเม็ดเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
20เม็ดเดียวครับ เด่นเน้นๆเลยครับ
20นะคะเม็ดเดียวพี่ยอดว่า
ครับ ครับ ครับ
20เม็ดเดียวค่ะ
20นะครับ20
ค่ะ
ครับ มีแค่นี้เลยครับ
เดี๋ยวด้วยค่ะวิ่งล่าง อ่านออกมาเนาะ FC เห็นอยู่ดอกเอาเขียนขี้ไล่เนี่ยนะ ค่ะ <laughs> 20เม็ดเดียว ข้างล่างป้าดเถอะ
ครับ
งวดนี้ก็สิจังแน่เนาะมัน
ครับรักสุดๆเลยล่ะเด่นสุดๆเลย
รักสุดๆคัดแล้วเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับคัดกรองมาแล้วมีแค่นี้เลยครับ
<laughs>
ถ้ายัง เติมอีกอย่างมากก็14มีแค่นั้นเลย
14บ่ค่ะ
ครับ
คันแม่นว่าตัวกันบ่ค่ะ
ครับตัวกันถ้าจะเอาอีกก็มีแค่นั้นเลยครับ
กัน กันข้างล่างหรือข้างบนค่ะพี่ยอด14
ข้างล่างข้างล่างครับ
ตัวกันเนาะค่ะเขียนให้เพิ่นแหน่14ตัวกันเนาะค่ะ
ครับ ครับก็มีเลยมีแค่นี้แหละครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวที่ให้ไล่ของพี่ยอดคือ20ค่ะ เลข2เด้อค่ะนี่เลข2เขียนหมึกใหญ่หลายเปื้อนเปื้อไป349วิ่งบน4อันคำนวณนะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับ
เลขพี่ยอดเป็น
คำนวณทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
เลขพี่ยอดเป็นเลขคำนวณเด้อค่ะ เลขออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเลยเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ ประมาณ20 นาทีก็เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ วิ่งบน4ค่ะของพี่ยอดงวดนี้
ครับ
แล้วก็3ตัว349 149เนาะพี่ยอดเนาะ
147ครับ147
อ๋อ147โอ้ยเว้าไปเพี้ยนไปอีกแล้ว147ค่ะ แล้วก็ตัวกัน012 312ค่ะ เพิ่นให้วงอยู่347
ครับ
349กับ147ค่ะ แล้วก็ สองตัวจับคู่กับ49 47แล้วก็ ตัวรองเพิ่นกัน12กับ00ค่ะ
ครับ
วิ่งล่าง2ตัวเดียวเนาะป้านงวดนี้คืออันนั้นแต่พี่ยอด
ครับ ครับ คือว่า เน้นให้ สุดๆเลยตัวเดียวแค่นั้นแหละ
<laughs> เนาะเดี๋ยวสิว่าหลายหางอีกเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับเดี๋ยวที่ว่าหลายหางอีกทำนี่ก็เยอะแล้วบางคนนะ
แม่น ค่ะวิ่งล่าง2เนาะค่ะ20นี่เพิ่นชอบมากๆเลย20วงกลมสีแดงให้วงเลยเห็นนะ แล้วก็ตัวรอง14เนาะค่ะพี่ยอด14
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยเขาได้ รวยบ่พี่ยอดงวดนี้
โอ้ยผิดหวังอย่างแรงเลยครับ ไม่ไอ
<laughs>
ผิดหวังอย่างแรงเลย แบบว่าซื้อเหมือนกัน 63 อ่ะ แต่ไม่ได้เอา 62 ดูสิ
เนาะ แต้มเดียวเนาะ
ครับ
เสียดายเนาะพี่ยอด
คิดว่า ครับ
เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ งวดหน้าเอาใหม่เลยครับ งวดหน้าก็สงสัยจะเข้า ผิดงวดเดียวเข้างวดนี้จนได้เลย
ค่ะ แต่ว่า 5 ให้ล่างเนาะ มันจะขึ้นบนเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
เลขวิ่งค่ะ
ครับ
เอา งวดนี้ก็ให้มีโชคมีลาภต่อนะพี่ยอด อวยพรให้เอฟซีนะพี่ยอด
ครับ ก็ขอให้เอฟซีทางช่องโจโจพารวยนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภในวันที่ 31
กรกฎา
กรกฎานี้ด้วยกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องโจโจพารวยด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้รวยยกช่องไปเลยทั้งช่องคุณโจโจ้ แล้วก็ทั้งเอฟซีครับ ขอให้ร่ำรวยมีความสุขตลอดไปนะครับ
ค่ะ สาธุค่ะพี่ยอดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมเองก็พูดไม่ค่อยเป็นด้วย
<laughs> กราบขอบพระคุณพี่ยอดหลายๆค่ะ ที่เมตตาเอฟซีเนาะ มีโชคมีลาภ
ครับ
เอาจังๆ งวดนี้เนาะ เข้าสามตัวเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
เฮงๆ ปังๆ โลดค่ะพี่ยอด ค่ะ
ครับ
กราบขอบพระคุณค่ะพี่ยอดค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ยอดเพิ่นก็ให้ต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งพี่ยอดเพิ่นก็เข้าตลอดค่ะ เลขวิ่ง แต่ว่าบางอันให้ 5 ล่างออกบนเนาะค่ะเนาะ เอา ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านมีโชคมีลาภมีมัน ในงวดหน้า 31 กรกฎาคม 2566 นี้ มีโชคมีลาภกันเด้อค่ะ โจพารวยก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ